เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ ผมอยากจะร้องไห้นะครับผมก็คือ แบบว่า จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราได้ทำการขุดสระไปนะครับผมนะ EP 1นะครับผม EP นี้จะเป็น EP 1.1 ครับผม <laughs> ก็คือ ลืม save ครับทุกท่านครับโอ้โหผมลืม save นะครับผม ก็คือขุดไปเสียเปล่าเลยครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมนะ ก็คือทำเล่นไปเลยครับผมทำเล่นทำหัวไปเลยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมปวดหัวเลยครับผมก็คือแบบอัดเสร็จปุ๊บผมอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่อัดของวันเนาะผมอัดเสร็จปุ๊บแม่งกากบาทออกแม่งไม่ได้ save โอ้โหสิ่งที่ได้ก็คือเรียบร้อยครับผมไม่ได้ save ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยครับผมนะก็เดี๋ยวดูมุมกล้องแบบสมจริงเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับโอ้โห ไปนะครับผมนะ นี่ครับผมรถยังอยู่ที่เดิมเลยครับทุกคนครับโอ้โห ให้ตายแต่ซาร่า มึงผมโอ้โหนี่คือเป็นแบบ เป็นประสบการณ์เลยนะทุกคนนะ คือแบบ คือต้องกูต้องขุดสระเริ่มขุดสระใหม่ตั้งแต่แรกครับผม โอ้ เริ่มขุดสระใหม่ตั้งแต่แรก เฮ้ยทำไมเวลาไอ้นี่มัน ปึก เดี๋ยวก็ยัดต่อพวกกี้ก่อนแล้วกันนะผม โอ้ หักได้เยอะยิ่งใหม่เลยว่ะ โอ้เสียงปั๊มสุดยอดมากเลยอะ ไป ขุดใหม่ก็ขุดใหม่ครับผม หลังจากที่ EP แรกเป็น EP 1ใช่ไหม EP นี้เป็น EP 1.1 ครับทุกคนครับ มายังไม่มี EP 2นะทุกคนนะ ยังไม่มี EP 2นะครับผมโอ้โห เยอะกูต้องเริ่มใหม่กันเลยทีเดียวนะผมนะ โอ้ยอ๋อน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 อ มา นี่ครับผมตอนแรกเราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมโอ้โห ตอนนี้หายไปแล้วครับผมนะ ผมตกใจเลยครับตอนแรกนะทุกคนนะโอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะ มาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเริ่ม ผมจะทำให้มันเร็วกว่านี้นะครับ กดได้เร็วกว่านี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับผมตั้งค่าการขุดก่อนแล้วกันนะครับมาผมเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน แม่ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมมันเสียเวลามากๆพอแล้วนะ เฮ้ยเจน กูยังไม่ได้ซื้อที่เหรออ๋อยัง โอ้ขนาดซี่ยังไม่ได้ซื้อเลยครับผมโอ้โห แล้วทำไมมันลูกอันนี้มันทำไมมันขยับเองได้วะเนี่ย ฮะ มันขยับทำไมวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมันค้างหรือเปล่าวะเนี่ย เราอยู่ที่แมปไหนวะเนี่ย แบบนี้หรือเปล่า ปึ๊บ มาเริ่มใหม่กันเลยครับผม โอ้ยหนอเมื่อยแต่เนาะ มาเมื่อยแต่เนาะ เว้ยในคลิปที่แล้วมันขุดไปได้อย่างเยอะเลยนะทุกคน โอ้โหได้อย่างเยอะเลยครับเยอะมากเลยอะเยอะจัดเลยอะนะครับโอ้โหต้องได้มาเริ่มขุดใหม่ นะครับผม ขออภัยทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่แล้วผมขุดใหม่ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหา นะครับจะได้แบบว่าแก้มือหน่อยละกันนะครับอาจจะได้สวยขึ้นกว่าเดิมนะไม่ใช่ขี้เหร่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมไม่ใช่นะไม่ใช่ขี้เหร่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต้องสวยขึ้นแล้วมึงจะบิดทำไมเนี่ยโอ้ยหนอ เนี่ยบิดเวลามันบิดอ่ะมันเวลามัน อุ้ยเชี่ยแชทเด้ง <laughs> ขออภัยนะผม ปึ๊บ message เวลา ผมว่าจะพูดอะไรวะเมื่อกี้ เวลามันขุดแล้วมันเด้งอ่ะทุกคนแล้วมันเสีย คือตัวรถมันจะบิดอ่ะพอตัวรถบิดมันก็เสียองศานะครับทุกคน มันจะเสียองศาในการทำงานนะครับ นี่ ว้าวสวยจริง มุมกล้องมุมนี้ ปึ๊บโอ้ทำไมมันขุดไม่ได้วะตรงนี้ไหม มันขุดยากมากนะครับ อันนี้ผมปรับการตั้งค่าใหม่นะให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรให้มัน เวลาขุดให้มันวงแคบกว่าเดิมนะมันจะได้แบบสมจริงนะแต่การขุดมันก็ไม่สมจริงอยู่ดีอะเนี่ยแค่จิ้มลงแค่นี้บุ้งกีมันก็เข้าดินแล้วเอ้ย ดินมันก็เข้าบุ้งกีแล้ว <laughs> บุ้งกีมันก็เข้าดินบ้าเลยเหรอ ซึ่งมันทำเร็วไม่ได้นะครับทุกคน นี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ขุดสระขุดสระ เป็นไงล่ะคนอยากให้ขุดสระดีนักนี่จัดไปเลยดิ นะครับผม จัดไปเลยนะ 1.1 ครับผมมี EP 1 แล้วก็มี EP 1.1 ต่อครับผม มันใช่เรื่องไหมมี EP 1.1 เนี่ย ปกติมันไม่มีนะครับ ปกติ EP 1 แล้วจะเป็น EP 2 นะครับผม ปึ๊บนี่ ปึ๊บ มี part 1แล้วมี part 2ใช่ไหมอันนี้มี part 1.1 ด้วยนะครับผม โอ้ยเฮียอันนี้บังเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห อันนี้บังเต็มๆเลยว่ะทุกคนผมว่าผมขุดผิดทางว่ะมันต้องขุดทางนี้นะครับโอ้ย มันต้องขุดทางนี้ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เปลี่ยนทางไหม ผมว่าเปลี่ยนทางดีกว่าว่ะ ผิดทางจริง นะครับผม ไอจอนี่มันบังเต็มๆเลยนะคนมันบังมากๆเลยเนี่ย ผิดทางเต็มๆเลยว่ะ เนี่ยคนขับเขาต้องขับไอเวลาขุดสระต้องขุดทางนี้นะครับ ขุดทางที่มองเห็นดิ ขุดทางที่ตัวเองมองเห็นดินะครับ ไม่ใช่ไปขุดทาง <laughs> ไม่ใช่ไปขุดทางที่ตัวเองมองไม่เห็น เรียบร้อยเลยครับผมนะ ต้องขุดทางนี้นะครับผม ตักลงไปเลยเอาตักไม่ได้อีกเนาะ เอาตักไม่ได้อีก โอ้โหดูมันเร็วจัดเลยอ่ะ ช่วงนี้ยังเร็วยังไม่ได้นะครับทุกคน ยังเร็วยังไม่ได้นะครับ ดินมันขาดก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ดินขาดก็ไม่เป็นไร มองไม่เห็นนะครับ ดูไอ้จอนี่บังบุ้งกีเต็มๆเลยเนี่ย เอ๊ะแล้วฟาร์ม19มันบังหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ ฟาร์ม19บังหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะบังเหมือนกันแล้วเนาะ เฮียไอ้จอนี่บังบุ้งกีเต็มๆเลยทุกคนดูเดี๋ยวเต็มๆเลยนะครับบอกตรงว่าเต็มๆเลย บังบุ้งกีได้เต็มๆเลยน่ะ จอเฮียบ้าบอเนี่ย คือจอมันใหญ่เกินอ่ะ ผมอาจจะขับช้าๆนะทุกคน เพราะว่า มันยังเร็วไม่ได้นะมันยังฟืดฟาดยังไม่ได้ ปึ๊บ แฟบโอเคนี่เห็นไหมเวลาสวิงมันก็สวิงเลยๆอยู่นะ มันยังไม่ smooth เลยเนี่ย ปึ๊บ เวลาสวิงมันยังเลยอยู่นะครับทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับผม ปึ้ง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 นี่ แฟบโอเค แฟบขับสบายแล้วผม สบายสบายชิวๆเลยครับในห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม ปึ๊บ โอ้เย็นเย็นเย็น จะตกหรือเปล่าเนี่ย ดินไม่พอว่ะทำไมดีวะเนี่ย เอากว้างๆหน่อยแล้วกันเนาะขออนุญาตเอากว้างๆหน่อยแล้วกันนะผม โอ้ <coughs> เฮ้ยน่ากลัว กลัวเดินตกที่ไปเลยเนี่ย ไม่ โอ้โหดูกูจะขุดตรงนึงมึงไปลงอีกตรงนึงอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นสระหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าจะเป็น นี่มันต้องลงอย่างนี้ดิ ลงหายไปเลยโอ้ เกมบ้าบออะไรวะเนี่ย การขุดมันไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ครับ คือเราแบบว่า มันขุดได้ก็ดีแล้วอ่ะนะครับผม ขุดได้ก็ดีสักแค่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ดินขาดเยอะเลยว่ะทุกคน คือผมทำเป็นสระเล็กนะครับทุกคน ไม่ได้ทำสระใหญ่ครับผมถ้าทำสระใหญ่ผมว่าปวดหัวแน่นอนเลยเดี๋ยวลองทำสระเล็กดูก่อนนะครับถ้าโอเคเดี๋ยวค่อยทำสระใหญ่นะครับ ถ้ามันโอเคนะแต่ผมมองแล้วว่า เหมือนมันจะดูไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับผม นี่เราก็ไปช้าๆผมเนิบๆนะครับผมชิวๆสบายๆนะครับผม นี่ครับ ช้าๆเนิบๆเนิบๆช้าๆนะครับผม ปึ๊บนี่ แวบ จืบเทไป ตรงไหนดินขาดตรงไหนดินเกินก็บอกว่าค่อยว่ากันนะครับ ปึ๊บ โอเค แวบ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เป็นสระนะครับผม มองให้เป็นสระนะอย่ามองเป็น หลุมบ่อควายนะทุกคน อย่ามองเป็นหลุมนะครับ มองให้เป็นสระนะครับผม ซึ่งมันขุดยากมากเลยนะ ซึ่งการขุดนี่ต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ถ้ามาขุดมุมมองนี้นี่โอ้โห ตายเลยแหละขุดไม่เป็นเลย เฮ้ยเริ่มเป็นสระแล้วอ่ะทุกคน โอ้เจน นี่ครับผมมองให้เป็นสระนะครับ มองให้เป็นสระนะครับ ปุ๊บนี่มองให้เป็นสระนะคนดู มองเป็นอย่างอื่นนะครับผม โอ้ดูเงาดิ เงาสุดยอดมากเลย โอ้โหผมบอกตรงครับว่าไอ้จอมอนิเตอร์นี่ บังบุ้งกีเต็มๆเลยครับทุกคน โอ้โหทำงานยากมากครับ ปึ๊บ คลิปที่แล้วผิดพลาดไปหน่อยครับเพราะว่าเราไปขุดฝั่งนู้นนะครับ มันต้องขุดมาอย่างนี้ขุดให้อยู่ตรงมุกกี้นะครับ คลิปที่แล้วผิดพลาดวะ แฟบโอเคสบายสบายชิวๆนะครับผม ช้านะคนไม่รีบนะครับ ไปช้าๆนะครับผมไปช้าๆ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ให้มันเสมอกันนะครับผม โอ้โหมึงตักนิดเดียวกูได้ <coughs> เต็มเมื่อกี้เลยวะเนี่ย โอ้ลูกพี่เออ มึงสมจริงหน่อยดิลูกพี่เอ้ยคืออย่างที่ว่าครับถ้าเกี่ยวข้าวนี่ไม่มีใครสู้เขาได้ครับแต่ถ้าขุดดินนี่ <laughs> ขุดดินนี่คือ construction นะ ให้ผม แบบว่า แบบ ให้คะแนนนะ construction ชนะนะขุดดินนะหมายถึงขุดดินนะ หมายถึงขุดแบบนี้นะทุกคน เอ้าแล้วมึงจะออกทำไมวะเนี่ย หมายถึงขุดแบบนี้นะ โอ้ยหนอเอาขุดไวก็ได้เหรอ โอ้โห เงียดเงียดนี่เห็นไหมมันเริ่มเป็นแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม ปึ๊บนี่ต้องจวดแบบนี้ครับผม นะคันสาอาจจะไม่ใหญ่นะครับทุกคนเพราะว่าเป็นสาเล็กนะครับ เล็กแต่ลึกนะครับผมเล็กแต่ลึกนี่เล็กแต่ลึก พอมันลึกแล้วเราก็ขับเร็วๆได้นะครับ แต่ว่าเวลามันลึกแล้วมันขุดยากนะ อ๋อพอมองเห็นเมื่อกี้อยู่นิดนึง มุกี้แม่งยังมืดไอ้กระจกแม่งยังมืดเลยคนดู ปึ๊บ แฟบนี่สามารถเอื้อมไปได้นะครับผมลิฟแฮร์เนี่ยแม่งเอื้อมอะไรนิดเดียวเองนะครับ โกเบเอื้อมได้อย่างไกลเลยว่ะ คือ มาผมจะ บิดอันนี้แล้ว เขาเรียกว่าอะไร เวลาเข้ามุมก็ต้องยืนอย่างนี้นะครับผมยืนตรงๆนะครับ มันแล้วแต่คนล่ะเวลาเข้ามุมอะเนาะ ปึ๊บนี่ ผมก็จะเข้าแบบนี้นะครับ ไอ้เหี้ยคลิปเดียวเกือบเสร็จเลยเหรอวะ EP 1.1 เนี่ย เกือบเสร็จเลยเหรอวะเนี่ยกูจะ <laughs> เอาขุดเอาทำไมไม่ขุดดินเหรอลูกพี่ ขุดเอาดินดิ มันต้องอย่างงี้ดิ เดี๋ยวแต่งสำหรับแต่งคันสาเดี๋ยวค่อยขุดเสร็จค่อยแต่งก็ได้นะครับ นี่มันต้องอย่างนี้เลย โอเคนะครับผม ปึ้งปังปึ้งปังกันเลยทีเดียวนะครับผม อู้เก่งชิบหายเลย นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เหมือนมันจะแคบเกินไป ออกมาอีก โอเค นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ตรงเลยเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยตรงเนี้ย นะครับผมโอ้โห ใช้ได้เลยนะตรงนี้นะอุ้ยตรงนี้ใช้ได้เลยนะโอเคเลยเนี่ย ว้าวสุดยอดไปเลยตรงนี้ก็ถือว่ายังเดี๋ยวแก้ไขนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับนี่แก้ไขนิดนึงไม่รู้จะแก้อะไรหรือเปล่านะ แก้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมนะ โอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคนใครชอบงานขุดสระก็กดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ save ด้วยนะครับผมไม่ save ไม่ได้แล้วครับทุกคนนะครับผมนะเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับเพิ่ม <laughs>